สวัสดีครับ พบกับ FiX Hobby อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้พบกับรีวิวโดรน GPS มอเตอร์ธรรมดานะครับ เป็นโดรนตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในไทยเลยนะครับ วันนี้เราจะรีวิวกันแบบง่ายๆ แต่จะพยายามให้ละเอียดเหมือนอย่างที่ทุกท่านเคยดูนะครับ ตัวนี้เป็น DM หนึ่งศูนย์เจ็ด GPS นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ มาพร้อมกับกล้องนะครับ ความละเอียดตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีทั้งสเปคอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะระบุสเปคไว้ให้ในท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใน ในรายละเอียดใต้คลิปใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสเปคเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆนะครับ มันเป็นโดรนมอเตอร์ธรรมดานะครับ เป็นโดรนขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ พกพาง่ายมากๆ ในเรื่องของเรื่องของการบินเนี่ย เชื่อว่าน่าจะบินได้อยู่นานอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดจุดสี่ โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาของอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเนี่ยแบบนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยด้านบนนะครับก็จะเป็นซิปนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมนะครับ พวกแบตเตอรี่สายชาร์จนะครับ เรามาดูอุปกรณ์เสริมมันก่อนเลยดีกว่านะครับ เวลาเราเปิดมานะครับ เราก็ได้เจอกับคู่มือ นะครับ ของไอ้เจ้าตัวนี้ จากนั้นนะครับ ในถุงนี้ก็จะมีสายชาร์จนะครับเอ่อมี มีตัวหมวกมาให้นะครับ หมวกใบพัดนะครับ แล้วก็มีใบพัดมาให้หนึ่งชุด นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีการ์ดกันใบพัดมาให้อีกสี่ชิ้น นะครับ อันนี้จบแล้วในส่วนของอุปกรณ์เสริม ต่อไปนะครับ มาดูกันในส่วนของตัวรีโมทกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ รีโมทตัวนี้นะครับใช้ถ่านขนาด สอง เอ สาม ก้อนนะครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ผมใช้ถ่าน alkaline นะครับ แนะนำว่าควรจะเป็นถ่านที่ดีๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวจับมือถือนะครับ สามารถยืดขนาดได้ จากนั้นนะครับเรามาดูกันในส่วนของบนปุ่มบนรีโมทกันบ้างนะครับ ว่าปุ่มไหนทำอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับ อันนี้ stick นะครับคันเร่งขึ้นลงนะครับหันซ้ายหันขวา นะครับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ อันนี้ปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power อันนี้ปุ่มขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นปุ่มสำหรับสั่ง calibrate นะครับ อันนี้ปุ่มถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ กดตั้นนะครับ กดตั้นในการถ่ายรูป กดแช่สามวิเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นปุ่มสำหรับปิดเปิดโหมด จี พี เอส นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นปุ่ม Return Home นะครับ อันนี้เป็น Headless Mode สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีความเข้าใจเรื่อง Headless Mode ผมจะไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ตัวนี้ ปุ่มนี้เป็นปุ่มในการปรับ speed นะครับ มีทั้งหมดสาม speed ส่วนปุ่มนี้จะเป็น Surround Mode นะครับ ซึ่งฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ก็คือสามารถบินล็อกตำแหน่งได้ด้วยระบบ จี พี เอส นะครับ สามารถปล่อยมือได้นะครับ ตัวนี้มี Optical Flow Sensor มาให้ด้วยนะครับ ก็คือกล้องด้านล่างนะครับ สามารถบินล็อกตำแหน่งในอาคารได้ ปิด จี พี เอส ได้นะครับ กรณีที่จะบินในอาคาร ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวลำกันเลยนะครับ ตัวลำสามารถพับแขนได้แบบนี้นะครับ กล้องอยู่ด้านหน้าสามารถก้มเงยได้แต่ไม่ถึง เก้าสิบ องศานะครับ นะครับ ก้มเงยได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะแจ้งความละเอียดกล้องนะครับ กับระยะเวลาการบินท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง นะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ อาจจะต้องลอง test ดูก่อน อันนี้เป็น Optical Flow Sensor นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟด้านใต้นะครับ แบตเตอรี่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ น่าจะบินได้นานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะบินได้กี่นาทีนะครับ ตัวนี้ชาร์จขั้นต่ำประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เวลาเล่นต้องระวังสายตรงนี้ขาดนะครับ อย่าให้ขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้มันบินไกลได้น้อยลงนะครับ ส่วนสเปคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ระยะการบินไกลเนี่ยก็น่าอยู่ประมาณสัก สามร้อย เมตรโดยประมาณ ความบินสูงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตร ถึง หนึ่งร้อย เมตร ไม่เกินนี้ เดี๋ยวเรามาทดลองบินกันดูเลย ก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปโหลดแอปตัวนี้ก่อน นะครับ ชื่อแอปว่า H Fun Pro นะครับ ตัวนี้ก่อนที่จะเริ่มเปิดตัวลำนะครับ ดาวน์โหลดแอปมารอไว้ก่อนเลย เรามาดูวิธีใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราทำการ เปิดรีโมทนะครับ จะมีไฟแดงกระพริบนะครับ จากนั้นนะครับ กดแช่ที่ตัวลำนะครับ นะครับ ยกคันเร่งขึ้นลงแบบนี้ นะครับ ตอนนี้เขาเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันว่าสถานะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ไฟทั้งสี่ข้างเป็นสีแดง นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราทำการ calibrate นะครับ ด้วยการ กดปุ่ม calibrate ตรงนี้นะครับ กดแช่ไว้ครับ ตอนนี้ไฟเขากระพริบแล้วนะครับ ไฟกระพริบข้างหน้าเอ่อข้างหลังเขียวข้างหน้าแดงนะครับ ให้เราหมุนไปครับ ประมาณสามรอบ
โอ้โหขึ้นสูงจริงเลยนู่น
อ่านะครับ พอหมุนครบแล้วเนี่ยนะครับ สีเขียวนะครับให้เรายกหน้าขึ้น หมุนอีกครับ อ่าตอนนี้เป็นสีแดงทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ลำก็เกือบพร้อมใช้งานแล้วนะครับ จากนั้นเปิด Wi-Fi นะครับ นะครับเมื่อเราเปิด Wi-Fi แล้วนะครับเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ จากนั้นได้เจอ Wi-Fi ที่ชื่อ เอ็ม แปด นะครับกดเชื่อมต่อเข้าไปเลยเขาจะขึ้นเชื่อมต่อแล้วจากนั้นเขาจะบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ต้องสนใจนะครับ ข้ามไปเลยแล้วไปเข้าแอปนะครับ กดอนุญาตไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ start play เลยครับด้านล่างนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพมาแล้ว นะครับเขาก็จะมีการแนะนำอะไรเรานิดๆหน่อยๆนะครับ นะตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้สัญญาณภาพมาแล้วนะครับภาพก็ถือว่าชัดประมาณหนึ่งนะครับถือว่าชัดประมาณหนึ่งตามราคานะครับอย่าไปคาดหวังสูงนะครับอ่าเมื่อโดรนพร้อมใช้งานแล้วเนี่ยนะครับไฟข้างหน้าจะเป็นสีแดงนะครับข้างหลังจะเป็นสีเขียวนะครับ อ่าโอเคตอนนี้เขาพร้อมแล้วเดี๋ยวผมกดถ่ายวิดีโอไว้หน่อยถ่ายกดถ่ายรูปไว้ นะครับกดสั้นนะครับ กดสั้นอ่าที่หน้าจอจะมีการกระพริบมานะครับเดี๋ยวผมจะลองกดถ่ายวิดีโอกดแช่สักสามวินะครับ อ่าที่หน้าจอนะครับจะมีในส่วนของ ของเวลาวิ่งอยู่นะครับเวลาจะหยุดถ่ายนะครับก็ให้เรากดแช่ไว้ นะครับ กดแช่ไว้ก็เป็นการหยุดโอเคเดี๋ยวเรามาบินกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขยับออกไปนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้มีคนวิ่งอยู่นะครับเอาละครับผมจะกดถ่ายวิดีโอแล้วพร้อมกับขึ้นบินด้วยนะครับกดแช่ไว้นะครับ ภาพที่ได้นะครับจะบันทึกลงไปในมือถือนะครับ ผมจะสั่ง auto take off นะครับก่อน take off ให้ดูด้วยว่าดาวเทียมกี่ดวงแล้วนะครับตอนนี้ดาวเทียมจะต้องขึ้นไม่น้อยกว่าเก้าถึงสิบเอ็ดดวงนะครับตอนนี้สิบห้าดวงละจริงๆสภาพอากาศแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำให้บินนะคลิปนี้ผมจะบินไม่สูงแล้วก็ไม่ไกลนะครับเพื่อว่าให้มัน safe นะครับอ่ะผมจะสตาร์ทนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหุบเข้าแบบนี้ นะครับเป็นการ calibrate gyro นะครับอ่าทีนี้ผมจะสตาร์ทครับกางออกจากนั้นผมยกตัวขึ้นครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าดูนะครับผมไม่ได้บังคับนะครับผมจะเพิ่ม speed หน่อยนะครับเพราะว่าลมมันแรงนะครับ อ่านะครับยกคันเร่งขึ้นนิดนึงครับ ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่ด้วยนะฮะ บินง่ายนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้บังคับเลยนะครับ น้ำมีพยานอยู่ด้านข้างด้วยนะครับเป็นพี่แถวนี้เขามาดูนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับเห็นไหมฮะ ถึงลมจะมาแบบไหนนะครับเขาก็จะรักษาตัวเองให้อยู่กับที่ นะครับทั้งความสูงทั้งตำแหน่งนะครับอย่างที่ผมบอกวันนี้ผมจะบินไม่สูงเนื่องจากลมแรงนะครับฝนจะตกด้วยนะครับอันตรายนะครับ นะครับเวลาเราเพิ่ม speed เยอะๆนะครับเวลาเราปรับ speed ไว้เยอะๆเนี่ยเวลาเราโยกนิดเดียวเขาจะมีอาการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังในการโยกนะครับอย่าโยกสุดนะครับโยกนิดเดียวพอ นะครับในเรื่องของการบังคับเนี่ยนะครับเราเห็นแล้วว่าเขาสู้ลมได้บินนิ่งได้นะครับตอนนี้ผมวางรีโมทเลยก็ยังได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอย นะครับ อ่าเราจะลองในส่วนของ surround mode กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ยังไม่เคยลองนะครับ ผมจะลองยกตัวขึ้นไปสูงนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วกดปุ่ม surround นะครับ อ่า เขาถอยแล้วครับ ดูว่าเขาได้ยังไงต่อนะครับ หมุนแล้วครับหมุนแล้วเมื่อกี้ผมโยกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็ทำการหมุนซ้ายนะครับ โอ้ แจ่มมาก อ่าเขาจะวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะหยุดเอ่อจะกดสั่งหยุดนะครับอ่าผมจะกดสั่งหยุดที่ปุ่มเดิมนะครับ หยุดแล้วนะครับอ่า ผมจะลดระดับลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าด้านบนลมแรงนะครับเดี๋ยวไปกับลมนะครับ เวลาลดระดับอย่ากดลงมาจนสุดนะครับเพราะว่าเครื่องมันจะดับได้นะครับ ลดลงมาฮะ เป็นไงบ้างครับดูความนิ่งของเขานะครับ เรามาดูความนิ่งของเขากันนะครับ ดูนะครับ วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้รีวิวจนจบไหมนะครับเพราะฝนจะตกแล้วด้วยนะครับฝนไล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำการ ทดลอง Return Home ดูเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะ บินได้กี่นาทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกก่อน ตอนนี้เริ่มมีฝนโปรยลงมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับบินในที่ ที่ที่ลมเยอะๆนะครับบินกลางแจ้งเพิ่ม speed ไว้รอเลยนะครับอย่าไปบิน speed ต่ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสู้ลมไม่ได้นะครับ ผมจะลอง test Return Home ก่อนเลยนะครับ ผมจะยกตัวขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ไปประมาณสักสิบถึง อ่าประมาณสักยี่สิบสามสิบเมตรขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับเขาบอกว่า ระยะห่างนะครับ จากผมเนี่ยถึงโดรนเนี่ยนะครับ ประมาณสามสิบเมตรนะครับ ประมาณสามสิบเมตร แล้วก็บอกเอ่อ บอกความสูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ผมจะให้ไปไกลอีกนิดนึงนะครับ แล้วจะสั่ง Return Home นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ผมจะกดปุ่ม Return Home นะครับ กดแล้วครับ หันหน้ากลับมาครับ ที่หน้าจอนะครับ จะขึ้นว่า going เอ่อ going home นะครับ ยกตัวขึ้นไปครับ หันหน้าเลยยกตัวขึ้นไปนะครับ อ่า มาแล้วครับ เดินหน้ามาแล้ว เดินหน้ามาหาเรานะครับ ตอนนี้ มาแล้วนะครับ โอ้ กลับมาแบบมั่นใจเลยนะครับ กลับมาแบบมั่นใจเลยนะฮะ ตอนที่เป็น Return Home นะครับ จะเป็นสีแดงทั้งสี่ขานะครับ มาดูความแม่นยำของเขานะครับ ว่าเขาจะแม่นแค่ไหนนะครับ เป็นไงฮะ ดูลงแบบ นิ่มนวล อ่ะโอเคนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าหลุมขาวสองหลุมเนี้ยหลุมไหนน่าจะเป็นหลุมนี้นะครับ ดูความแม่นยำในการลงจอด เดี๋ยวทีนี้ผมจะบิน ไปเรื่อยๆเลยครับ กดแบบนี้เป็นการสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับ แล้วก็สั่งขึ้นบินครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของหน้าจอนะครับ ดูว่าหน้าจอเขาบอกอะไรบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือตัวนี้นะครับ จะเป็นการบอกเอ่อคุณภาพสัญญาณของโดรนนะครับ อันนี้บอกว่าอยู่ใน จี พี เอส Mode นะครับ เป็นรูปดวงตากระพริบนะครับ จี พี เอส Mode แล้วก็เป็นรูปดาวเทียม ตอนนี้ดาวเทียมอยู่ที่ สิบเก้า ดวงนะครับ แบตเตอรี่เหลือเหลืออยู่ สี่สิบห้า เอ่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า บอกความสูง บอกความห่างนะครับ บอกความเร็วด้วย บอกพิกัดด้วยนะครับ นะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ กดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ นะครับ พวกนี้ครับ ก็พื้นฐานมีประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสั่ง Return Home นะครับ แต่ว่าแนะนำให้กดที่ตัวรีโมทจะดีกว่านะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นการเอ่อเป็นฟังก์ชันเสริมอื่นๆนะครับ จริงๆก็ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ มันใช้อะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็ตามราคานะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ surround ใช้งานได้จริงนะครับ surround ใช้งานได้จริง อ่ะ ก็บินให้ดูกันไปก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าบินได้กี่นาทีในคลิปนะครับ ผมจะบินจนเขา return home เลยนะครับ ตอนนี้นะครับที่ตัวหน้าจอผมที่ผมอัดหน้าจอไว้นะครับสกรีนหน้าจอไว้เนี่ย แจ้งว่ามันบินอยู่มาประมาณสักเกือบเกือบเก้านาทีละ นะครับ ตอนนี้ลมถือว่าค่อนข้างนิ่งนะครับ ลมถือว่าค่อนข้างนิ่ง จากเมื่อกี้ลมแรงนะครับฝนน่าจะมาแล้วล่ะเตรียมแล้วล่ะนะครับ อ่าละอองฝน มาแล้ว อ่าในขณะที่เรากดถ่ายวิดีโอนะครับไฟสีเขียวด้านหลังจะกระพริบนะครับ อ่าพอเวลาเราหยุดถ่ายนะครับไฟสีเขียวก็จะกลับมาติดนิ่งเหมือนเดิมนะครับ ผมจะผลักไปข้างหน้านิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้า กรณีที่แบตอ่อนแล้วนะครับ ไฟจะกระพริบเป็นสียังไงนะครับ ตอนนี้ไฟยังเป็นด้านหน้าเป็นสีแดงส่วนข้างหลังเป็นสีเขียวอยู่นะครับอันนี้คือกรณีปกตินะครับ นะให้ดูอีกครั้งนะครับผมไม่ได้บินนะครับ ลมเริ่มมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ ลองสังเกตดูที่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้นี่คือไหวหมดเลยนะฮะแล้วคิดดูว่าโดรนจะขนาดไหนนะครับ อ่าลองถ่ายต้นสนดูนะครับ ดูฮะโยเลยครับอ่าเรามาดูที่ตัวโดรนครับ อ่าสั่งเอ่อขึ้นว่า low battery นะครับ going home แล้วนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็บินกลับมาแล้ว นะครับ ตอนนี้โดรนมาอยู่ข้างหน้าแล้วครับเวลา return home นะครับเขาจะขึ้นเป็นสีแดงทั้งสี่ขาแต่ว่าคู่หลังจะกระพริบนะครับ อ่าลงจอดแล้วนะครับอันนี้คือแบตอ่อนเขากลับบ้านเองนะครับไม่ว่าจะบินอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับที่เขากลับที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เขาทำเพื่อให้ save แบตเตอรี่ในการในการกลับนะครับพอดีเลยฝนลงเม็ดพอดีเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราจะมาทำการ ทดสอบบินใต้อาคารดูนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ใต้หลังคา นะครับอย่างที่แจ้งนะครับ DM หนึ่งศูนย์เจ็ด GPS ตัวนี้มี Optical Flow Sensor Mode มาให้ด้วยนะครับเป็นตัวเซนเซอร์มาดูกันว่าตอนนี้หน้าจอเป็นยังไงนะครับตอนนี้ หน้าจอเขาบอกว่าเป็น GPS Mode นะครับ อ่าเขาบอกเป็น GPS Mode นะครับ ทีนี้เราสังเกตนะครับกรณีที่เป็น GPS Mode ไปเป็นสีเขียวถูกต้องไหมครับเป็นข้างหน้าแดงหลังเขียว นะครับที่หน้าจอจะขึ้นว่า GPS Mode นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะจะเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดให้มาเป็น Optical Flow Sensor Mode ก็คือเป็นโหมดล็อกตำแหน่งนะครับผมจะกดปุ่ม GPS ค้างไว้นะครับ ดูที่ตัวลำด้วยนะครับ อ่ากดค้างไว้ จากนั้นนะครับ ด้านหน้าสีแดง ด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ นั่นหมายความว่าเขาอยู่ในโหมดของ Optical Flow Sensor หรือว่าบินล็อกตำแหน่งในอาคาร ทีนี้แบตเตอรี่นะครับ เราจะมาบินต่อกันจากคราวที่แล้วที่ผมบินกลางแจ้ง นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูกันว่า จะบินต่อได้อีกกี่นาทีนะครับ กรณีที่เป็น Optical Flow Sensor Mode นะครับ อ่า นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ Optical Flow Sensor นะครับ ตอนนี้ไฟกระพริบแล้วนะครับ อ่าผมปล่อยมือนะครับ ตอนนี้ไฟด้านหลังเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่า เพราะว่าแบตเตอรี่เหลือแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเขาบอกว่าเป็น low battery นะครับ ผมไม่อยากฝืนเดี๋ยวผมเอาลงดีกว่านะครับ เอาลงดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ กดเอาลงนะครับ อ่านะครับ เพราะว่าอย่างที่แจ้งนะครับ ตั้งแต่บินกลางแจ้งกันมา ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ เพราะว่าอยากดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถบินได้ต่อนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเกิดผิดพลาดขึ้นมานะครับ Return Home เองเนี่ยจะจะลำบาก นะครับ อันนี้คือในส่วนของการบินในอาคารนะครับ ในร่มในใต้หลังคาอะไรต่างๆนะครับ สามารถล็อกตำแหน่งได้ด้วยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ กับโดรนราคา ขนาดนี้นะครับ มี จี พี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะล็อกตำแหน่งในที่ร่มด้วย Optical Flow Sensor ได้ด้วย เอาละครับ ตอนนี้เราก็บินกันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอดีเลยฮะ หลังจากที่ผมลงจอดดูนะครับ ฝนตกพอดีเลยนะครับ จริงๆสภาพอากาศแบบนี้ผมไม่แนะนำให้ขึ้นบินนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เขาบินได้ไม่นิ่งพอ แล้วก็เวลาสั่ง Return Home หรือว่าเหตุฉุกเฉินเนี่ย เขาจะบินกลับได้ไม่ดีนะครับ เผลอๆอาจจะบินหนีไปเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเราได้บินกันแล้วนะครับ กับโดรนราคาประหยัดตัวนี้นะครับ ที่เป็นระบบ จี พี เอส นะครับ ราคาไม่กี่พันบาทนะครับ ต้องบอกว่า เรทอยู่ประมาณ สามพัน บวกลบนะครับ ตัวนี้ ทำการบินได้ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมจะกล้าขายนะครับสำหรับใครที่ดูผมรีวิวนะครับ ตัวไหนดีผมจะบอกว่าดี ตัวไหนที่ไม่ดีเนี่ยผมจะไม่กล้าขาย นะตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ผมพูดเลยว่าใช้ได้นะครับ บินได้ค่อนข้างนิ่ง สู้ลมได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สั่ง Return Home ก็ได้นะครับ ก็ทำงานนะครับ บินล็อกตำแหน่งได้ถือว่าดี นี่ขนาดสภาพอากาศแบบนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวในส่วนของสเปคว่าบินได้กี่นาทีอะไรยังไงนะครับกับ รูปตัวอย่างนะครับแล้วก็คลิปตัวอย่างจากกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะอัพลงไปให้ในคลิปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่าอย่างน้อยนะครับกดติดตามช่องทาง YouTube นะครับกดกด subscribe กดถูกใจกดแชร์ไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook นะครับ อ่า FiX Hobby นะครับหรือว่าโดรนราคาถูกนะครับก็ พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ F ฟิตปลา I X กากบาทนะครับ H ฮ่องกง O W B B Bird นะครับแล้วก็ Y นะครับ FiX Hobby หรือว่าโดรนราคาถูกนะครับ ก็จะเจอร้านของเรานะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม สี่หรือว่าจะเป็นไลน์นะครับ F ฟิตปลา I X กากบาท H ฮ่องกง O W B Y นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ นะครับผมก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรุ่นอื่นๆที่เราจะมารีวิวกันนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ